แกงตูนนะครับ สูตรครัวเมืองเหนือนะครับ แกงเหนือๆ บ้านเฮาครับ แกงตูนใส่ป๋าใส่บะนาวหอมๆ นะครับเนาะ เอา เฮามาลอกเปลือกตูนออกก่อนนะครับเน้อ นะครับ เปลือกตูนเฮาลอกออกหื้อเสร็จเรียบร้อย คกเป๋นก้อมเป๋นก้อมแล้วเอานำมาหั่นนะครับเนาะ หั่นเป๋นชิ้นๆ นะครับ หื้อพอดีพอดีคำนะครับเนาะ
ใส่ป๋านะครับ โอ้ย ตั๋วนี้โอ้ งามกว่าครับ นี่ อันนี้แก๋งใส่ป๋าหลิมนะครับเด้อ แก๋งตูนแบบเหนือๆ นะครับ สูตรของอ้ายโอนะ ครัวเมืองเหนือนะครับผม นี่นะครับ มะเขือส้ม มะเขือส้ม เอ้า เดี๋ยวมาดูเครื่องพริกแกงกันนะครับ
เครื่องพริกแกงอ้ายโอก็จะมีพริกหนุ่ม พริกแดงนะครับ หอมขาว หอมแดงนะครับเนาะ แล้วก็ต๋ำหื้อละเอียดก็ใส่กะปิลงไปนะครับ เอาเสร็จแล้วก็ตั้งน้ำฮ้อนรอไว้เลย จะไคอยู่ในหม้อแล้วนะครับเน้อ ดับความคาวนะครับเนาะ ขาดบ่ได้ครับ น้ำล้างโคกครับ ตวยลงไปเหียน้อยนะครับ นี่อร่อยกว่าผงชูรสคือน้ำโคกนี่แหละครับผม เอ้า ใส่ตูนลงไปครับ ใส่น้ำปลาร้าปรุงรสลงไปครับ ใส่น้ำปงน้ำป๋า ใส่ผงชูรส รสดีลงไปเลยนะครับ ใส่มะเขือส้มไปเหียน้อยนะครับเน้อ ใส่ยอดมันแก้วลงไปเหียน้อยนะครับ เพิ่มความหวานเนาะ ใส่ป๋าลงไปตวยนะครับเน้อ มันตึงคือครับ เอ้า เพิ่มรสชาติความเปรี้ยวครับ บีบมะนาวลงไปเหียน้อย โอ้ย มันตึงคือครับ นี่ใส่ใบกำก่อ ใบโหระพาครับ เพิ่มความหอมครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ แก๋งตูนสูตรอ้ายโอครัวเมืองเหนือนะครับ โอ้ย ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงคือครับ
โอ้ย อย่างเก๊าครับ มันจะหอมมะนาว ต๋ามจริงก็น้ำเจ๊น้ำมะกรูดนะครับ มา หยอกครับปี้น้อง มันตึงคือครับ จิ้มพอกันเนอะ มา เอานะ ปั้นเข้า ใหญ่ๆ สุดยอด ผม อ้าย มันตึงคือครับปี้น้อง